งาน built-in แตกต่างจากงานติดตั้งลอยยังไงนะครับ ต้องบอกว่างาน built-in เนี่ยส่วนมากเขาจะทำการติดตั้งแล้วก็ชนฝ้าเพดานเลยคุณผู้ชม ในการติดตั้งตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกดีไซน์ได้ เช่น เลือกรูปแบบหน้าบาน เลือกสีของหน้าบาน เพื่อที่จะให้เข้า mix and match กับตัวบ้านนะครับ ในส่วนนี้งาน built-in จะเป็นงานที่สั่งประกอบตามบ้านนั้นๆ โดยเฉพาะ แต่ถ้าเป็นตู้แขวนหรือตู้ธรรมดาที่จะมาติดตั้ง โดยส่วนมากแล้ว มันจะไม่ค่อยเข้ากับฝ้าเพดาน หรือไม่ค่อยเข้ากับตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แต่ในการซื้อเป็นเซตมาปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีตู้แขวนแบบน็อกดาวน์ซึ่งจะเป็นกึ่ง built-in สามารถเอามาติดแบบน็อกดาวน์ได้ แล้วก็ช่างเขาจะทำการปิดตายข้างบน ก็คือปิดกล่องตีกรอบรอบข้างบน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงานกึ่งกึ่ง built-in ลองไปเลือกกันดูนะครับ ปัจจุบันนะครับมีหลายอย่างให้เลือกมากๆเลยสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้แขวนงานห้องครัว built-in แต่คุณภาพและวัสดุตรงนี้ต้องเลือกดีๆ โดยส่วนมากแล้วหน้าบานเนี่ยเขาจะใช้ไม้ particle board ซึ่งเป็นไม้ที่ปลวกชอบ น้ำชอบ แป๊บเดียวก็บวมปลวกกินหมดเร็วมากๆ แนะนำเลยนะครับ ต้องเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ขึ้นไปนะครับ คุณภาพ เอช เอ็ม อาร์ ขึ้นไปหรือที่เรียกว่าไม้กันชื้น ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีความคงทนกว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ แล้วก็ไม้ particle board เป็นอย่างมากเลย และถ้าเป็นไปได้เลยแนะนำไม้จริงไปเลยก็ดีที่สุดนะครับ ฝากเอาไว้ครับ